กลุ่มที่ 6 ต่อค่ะ เราก็มาถึงดาวอาทิตย์นะคะ เป็นมาตา ก็คนที่เกิดวันพุธทุกคนนะคะ แม่กับพ่อเป็นดาวบาป ก็มักจะไม่ค่อยเป็นที่โปรดปรานของพ่อกับแม่สักเท่าไหร่ พ่อเป็นดาวเสาร์ แม่เป็นดาวอาทิตย์นะคะ แล้วดาวอาทิตย์ตัวนี้ก็ไม่เสียซะด้วยนะคะ ไปลงสหัชชะ แต่ฐานเลวอะค่ะนะคะ แม่อาจจะเลี้ยงดู แต่เลี้ยงดูแบบนักเลง ตีหัวแตก ฟาดตัวร้ายอะไรพวกนี้ แต่พ่อน่ะไม่ใส่ใจเลย เอาแต่เงินกับสนุกนะคะ ปิตาเป็นกดุมภสุภะมีเงิน แล้วก็รูปร่างดี หน้าตาหล่อเหลา แต่ว่าเป็นมหาทาสาสกะ ก็คือชอบสังคมนั่นเอง ชอบเพื่อนมากกว่าลูก มากกว่าเจ้าชะตานะคะ ต่อมาก็ดาวจันทร์ ดาวจันทร์เป็นโภคานะคะ แล้วก็ไปลงพันธุจันทร์ดี แสดงว่าได้สมบัติมาค่ะ เป็นราชาโชคนะคะ ก็พ่อแม่แหละให้มา เพราะว่าพ่อรวยนะคะ แล้วแม่ก็มีชื่อเสียง เพื่อนเยอะ มาตาสหัชชะนี่ แล้วตัวเจ้าชะตาก็ชอบคบกับเพื่อนที่แก่กว่านะ แล้วก็ทำงานก็ต้องมีเพื่อนเจ้าชะตา แม่ก็มาเป็นเพื่อนช่วยได้ก็เลยมีฐานะดีนะคะ อาทิตย์เป็นตัวมหาโจรก็คือแม่นั่นเองนะคะ แม่ก็แวบไปแวบมา นี่นะคะ แม่ทำงานค่ะ บ้างาน แวบไปแวบมาแล้วก็นาวังแปลว่าเดินทางตลอดนะคะ ไปนู่นไปนี่ แล้วก็มาตัวมัชฌิมานะคะ มัชฌิมาเป็นดาวอังคารค่ะ เจ้าชะตาก็ค่อนข้างขี้เบื่อ ขี้รำคาญ เห็นไหมคะ มัชฌิมาเป็นพยายาก็ภูมิแพ้นะคะ เป็นภูมิแพ้ แล้วอยู่บนฐานเสา ก็ทรมานด้วยโรคภูมิแพ้ นี่พื้นดวง พื้นดวงเราจะไม่จับกับฐานที่ 5 6 7 นะคะ แต่เราจับ 1 2 3 4 แล้วก็ 8 9 พื้นดวงนะคะ เป็นอันว่าจบพื้นดวง อาจารย์ก็จะไปถ่ายจรเดือนนะคะ ไปถ่ายจรเดือน เพราะว่าเราถ่ายจรวันมาแล้วนะคะ จะไปถ่ายจรเดือน ทายจรเดือนนะคะ จรเดือนก็ เดือน 1 และเดือน 8 ทางจันทรคติจะอยู่ที่ภพพันธุค่ะ เราก็จะดูง่ายขึ้น นะคะ ดูง่ายขึ้น ทำให้เรา ดูง่ายขึ้นเนี่ย เดือน 1 และเดือน 8 อยู่ที่พันธุ นะคะ อยู่ที่ดาวตัวนี้ค่ะ นะคะ จรมาเราจะลากดิ่งลงมาค่ะ จรมาเดือน 1 และเดือน 8 จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็จับคู่เห็นไหมคะฐานที่ 6 ก็ จะเจอ 2 กับ 1นะ ก็เจอมาตา เห็นไหมคะเจอ 2 กับ 1 เจอมาตา โภคา นะคะ ข้างล่างก็เจอพันธุลาภะ ก็ได้เงินจากที่ดินล่ะค่ะ แล้วก็เจอเพื่อนได้เพื่อน สหัชชะ อยู่แค่นี้นะคะไม่ลากฐานนะคะฐานมีฐานเดียวคือฐาน 2 ฐาน 11นะคะการตัดสินดีเร็วของปี ปีมาอันดับหนึ่งค่ะถ้าปีดีนะมันก็ดี ทุกอย่างเลย นะคะแต่พอถึงเดือนที่มันเลวมันก็ยังดีเพราะว่าปีมันดี วันก็เหมือนกัน ถึงวันเลวก็ยังดีเพราะปีมันดีเพราะนั้นเราจะเอาปีเป็นหลักค่ะ แล้วไปแก้ด้วยเวลา ยามอัตการจึงต้องเก่ง นะคะ ฐานที่1เป็นต้นยาม30นาที ฐานที่2เป็นกลางยามค่ะ นะคะกลางยามและฐานที่3เป็นท้ายยาม พอมาถึงเดือน 2และเดือน 9ก็มาอยู่ที่ปุตตะ พญายักษ์แล้วฐานนี้เลยนะคะ ลากฐานนี้ อ๋อไม่ใช่ค่ะอาจารย์ผิด นะคะอาจารย์ผิด ต้องไปตัวแรกฐานที่อ๋อใช่ใช่ใช่ ถูกละอาจารย์ถูกละ นะคะงงตัวเอง นะคะงงตัวเอง งงตัวเอง ก็ กลับไป5อีก นะคะต้องเป็น6โอเค นะคะ ก็ชนมัชฌิมาแต่อยู่แค่ตรงปุตตะนะคะปุตตะ ฐานเสาค่ะก็ เพิ่งจะ ได้มา เมื่อ เดือนที่แล้ว มาเดือนนี้มีปัญหาแหละ ลูกป่วยนะคะ แล้วก็ต้องแบ่งให้น้องให้ ผู้ชายผู้ชายนะคะ ได้เงินมา แล้วก็แบ่ง ต้องแบ่ง เห็นไหมคะ เพราะว่า 3 ชน 7 7 เป็นปิตาค่ะ ต้องแบ่งให้พ่อ หรือผู้ใหญ่ผู้ชายนะคะ ลุงอาน้าอะไรไป ต้องแบ่งให้เขาไปนะคะ ไม่ได้กินคนเดียว ไม่ได้กินคนเดียว แล้วก็มาชนมหาทาสาก็เหนื่อยแล้วค่ะ เหนื่อย เพราะว่าภพพยายะตัวเองก็ติดเชื้อป่วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องสมบัติที่ได้มาเมื่อเดือนที่แล้วโภคา พอมาถึงเดือนนี้ก็มีปัญหากับญาติ กับผู้ใหญ่ผู้ชาย พอมาถึงเดือนอริ เดือน 3 และเดือน 10 นะคะ เจอดาวพุธ ลากลงมาเลยค่ะ ฐาน 10 เครียดนะคะ โดนโนติส โดนร้องเรียน ใช่ไหม ใครโดน ตัวเองโดนนะคะ เครียดเลย มาชนกับดาวศุกร์นะคะ ก็ชนกับดาวศุกร์ ก็มีการตายเกิดขึ้นนะคะ มีการเสียของเกิดขึ้นนะคะ นี่คือดาวศุกร์ เจอพุธกับศุกร์ค่ะ ก็ดาวบุญแหละ อยู่แค่นี้นะคะ ไม่ลงมาฐาน เพราะนั้นเจอมหาอุบาทเคหังนะ ได้ที่ดินมาเกิดมีปัญหาเรื่องบ้านนะคะ เรื่องบ้าน แล้วก็ตัวเองก็ต้องช่วยนะคะ มหาอุปถัมภ์ช่วยในเรื่องให้ข้อความค่ะ เดี๋ยวต่อค่ะ